นี่เป็นคลิปลงในน้ำนะครับ อ่ามันจะพูดไม่ค่อยได้นะเพราะว่าลมมันแรงนะครับผม ต้องจับเรือไว้นะ เกิดเป็น อ่าเราเกิดแล้ว นี่เรามาเทสกันที่สวนมะพร้าวครับ ว่าหน้าชากันไปเลยนะครับ หัวล้านเลยครับตัวหัวล้านเลยนะครับ <laughs> เรือออกจากอู่ช่างเชื่อมนะครับเรือลำนี้ ก็จะเอาไปใช้ตก ปลาทำคลิปวิดีโอแล้วก็ ลงแมตช์ ที่มีการแข่งขันในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับถ้ามีโอกาสก็จะลงทุกแมตช์เลย ก็เรือเป็นเรือยี่สิบเอ็ดฟุตของค่าย Bat Cat นะครับเกาะเครื่องสองเจ็ดห้าจาก Yamaha สี่จังหวะนะครับ test รอบแรกหน้าชาน้ำตาไหลแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> นี่ไปรอบสองครับหน้าลอยไปแล้ว ว้าว มาแล้ว มันมากนะครับนะนะ แรงเกินไปนะ พอเดียวเหนียวเลย
อ่าสองกลับกู
โอเค